I mean, I really think you should.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Brain Test กันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันในด่านที่ 51 ถึง 60 นะครับ โอเค เริ่มกันเลยอ่ะข้อนี้ ตึกไหนแข็งแรงสุดให้เราเขย่าโทรศัพท์ที่หนึ่งอ่ะตามนี้เราจะเห็นว่าตึกที่2ไม่พังนะฮะ ให้ตึก2เลย แค่นี้เอง โอเคครับด่านต่อไปฮะ เราต้องการใช้แอปเปิล9ลูก อาจจะเห็นได้ว่าในรูปมีแค่6ลูกนะฮะ ไม่พอ ให้เราสังเกตที่เลข9ในโจทย์นะฮะ มันจะพลิกได้เห็นไหม เราจิ้มแล้วเราหมุนหมุนหมุนมันจะหมุนได้พลิกซ้ายพลิกขวา ให้เราจิ้มเลข9ที่โจทย์แล้วหมุนให้เป็นเลข6ให้ได้ ตามนี้ แค่นี้เราก็ผ่านแล้ว โอเคครับด่านต่อไปด่านที่53เราเลือกสีแดง กดที่อันแรกฮะน้ำเงิน เลือกสีเหลืองคืออันล่าง แล้วก็คำเลือกคำว่าแดงแล้วกันบน แค่นี้ก็ผ่านแล้วเลือกบนล่างบน ทำง่ายๆ โอเคครับด่านต่อไป ที่ โอเค ขยับให้รถบัสผ่านไม่ได้ยังไง วิธีก็ยังผ่านไม่ได้นะฮะ ให้เราเอานิ้ว2นิ้วจับที่รถบัสแล้วก็ย่อลง นะย่อให้มันเล็กลง แล้วก็ทีนี้ก็ผ่านได้แล้ว โอเคแค่นี้เอง โอเคครับด่านต่อไปด่านที่55มีไข่ทั้งหมดกี่ลูก จะเห็นได้ว่าจะมีอยู่8เนาะแต่ไม่ใช่เนาะมันจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังอันหนึ่งนี่ มีเด็กอยู่คนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ทั้งหมดก็มีแค่7ลูก7ใบ7ฟองอ่ะไข่7ฟอง กี่ใบ นั่นแหละโอเคฮะตอบ7แค่นี้ก็ผ่านแล้ว โอเคครับด่านต่อไป56กรรไกรเราชนะให้เราลาก ค้อนไปใส่กระดาษฮะเราลากกรรไกรไปตัดกระดาษอีกทีนึง เพราะว่ากระดาษจะชนะกรรไกรเอ้ยกระดาษชนะค้อนกรรไกรชนะกระดาษเป่ายิงฉุบนะฮะ ง่ายๆแค่นั้นเอง ด่านนี้ให้เรากดที่เอเลี่ยนนะฮะอย่าให้โดนแมว กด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 โดนเอเลี่ยนทุกให้หมดแล้วก็ผ่านแล้ว ก็ใส่ความไวนิดนึงด่านนี้ โอเคฮะด่านต่อไปด่านที่58ช่วยให้ผู้ชายเข้าห้องน้ำห้องน้ำขวาปิดอยู่นะฮะ ให้เราจิ้มที่กระโปรงตัวด้านซ้ายอ่ะตัวคนที่อยู่ในประตูด้านซ้ายอ่ะตรงกระโปรงอ่ะสามารถเลื่อนได้ให้เราจิ้มแล้วลากออกมาแบบนี้ อ่ะ ทีนี้ด้านซ้ายก็เป็นห้องน้ำชายแล้ว โอเคครับด่านต่อไป 15คูณ15คูณ15 ตัด45จริงๆมันต้องบวกกันเนาะให้เราขยับปืน ให้ตรงกับเครื่องหมายแล้วเราก็กดจิ้มไปทีหนึ่งจิ้มที่ปืน ให้มันยิงลูกปืนให้กลับให้เปลี่ยนเครื่องหมาย เปลี่ยนหนึ่งอันนะต่อไปอันที่2ขยับปืนจิ้มหนึ่งที่ แค่นี้เองไม่ยากครับ ทีนี้ก็จะเป็น เท่ากับ45 2ด้านแล้ว ทำยังไงให้กบลอยได้ให้เราเอานิ้วจิ้มค้างไว้ที่ปากกบ สักพักนึงเขาจะลอยแบบนี้เอง โอเคครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Brain Test ด่านที่50ถึง60ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมมากๆครับสวัสดีครับ